สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ นำบุคลากรในสังกัด ศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิจิตร วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนางอนงค์ คำแสงทอง รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ศึกษานิเทศ และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เดินทางไปศึกษาดูงานการจัดการศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ ในพื้นที่จังหวัดพิจิตร โดยมีดอกเตอร์ธัญ สายสุจริต ศึกษาธิการจังหวัดพิจิตร นางสรินยา บรรเลงรม รองศึกษาธิการจังหวัดพิจิตร และบุคลากรในสังกัด ให้การต้อนรับ พร้อมนำเสนอข้อมูล แลกเปลี่ยนเรียนรู้การส่งเสริมกลไกการบริหารและการจัดการศึกษาในระดับพื้นที่ ยุวดีขวาวงศ์ นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน